สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งค่ะ ที่อาจจะทนทานกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลย ถึงขั้นที่บางคนแบบว่ายกให้เป็นผู้รอดชีวิตสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าโลกเราต้องเจอหายนะครั้งใหญ่จริง
สวัสดีครับ ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าหมีน้ำหรือที่เรียกกันว่าทาวดิเกรดนี่แหละครับ อ้างอิงจากเนื้อหาใน National Geographic Thailand นะครับ มาดูกันว่าอะไรทำให้มันแกร่งขนาดนั้น แล้วก็ภัยคุกคามระดับไหนที่มันหรือแม้แต่เราอาจจะต้องเจอ
ๆ ค่ะ คือแค่ฟังความสามารถเบื้องต้นก็น่าทึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
มีสิ่งมีชีวิตที่อดน้ำอดอาหารได้ตั้ง 30 ปี ทนรังสีแกมมาได้ ทนอุณหภูมิแบบว่าสุดขั้วมากๆ หรือแม้กระทั่งอยู่ในอวกาศที่เป็นสุญญากาศได้ อันนี้มันโหเหนือจินตนาการจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ตัวหมีน้ำเนี่ยจริงๆมันเป็นสัตว์ตัวเล็กมากๆนะครับ มี 8 ขาไม่มีกระดูกสันหลัง ความสามารถพิเศษสุดๆ ของมันก็คือการเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าคริปโตไบโอซิสนะครับ คล้ายๆ การพักตัวขั้นสุดยอดเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่แบบเลวร้ายมากๆ อย่างโทมัสบูธบี้ที่นอร์ทแคโรไลนาเขาก็ยืนยันเลยครับว่ามันเป็นสัตว์ที่อดทนสูงจริง ๆ
อ๋อ แสดงว่าที่นักวิทยาศาสตร์เขาสนใจศึกษากันเนี่ย ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันแปลกแบบว่าตัวเล็กแต่ทนใช่ไหมคะ แต่เพราะอยากจะเข้าใจกลไกการอยู่รอดของมันที่อาจจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตด้วย
ถูกต้องเลยครับ คือการเข้าใจว่าทำไมหมีน้ำถึงทนได้ขนาดนั้น แม้กระทั่งในสภาพที่แบบอาจจะทำให้น้ำทะเลเดือดได้เลยเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับขีดจำกัดของชีวิตเลยทีเดียวครับ
พอพูดถึงขีดจำกัดของชีวิตนะคะ บทความเนี่ยพาเราไปไกลถึงขั้นภัยพิบัติระดับวันสิ้นโลกเลย อย่างเช่นแบบดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก หรือว่าซูเปอร์โนวาระเบิดอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นมนุษย์เรานี่คงรับมือไม่ไหวแน่ ๆ อย่างที่คุณราฟาเอล อาเวส บาติสตาจากออกซฟอร์ดบอกไว้เลยค่ะ มนุษย์เรานี้เปราะบางมากกับการเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเองนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้เราลองมาดูกันไหมครับว่าภัยเหล่านั้นเนี่ยจะส่งผลต่อหมีน้ำแค่ไหน เริ่มจากเรื่องดาวเคราะห์น้อยชนโลกก่อนก็ได้ครับ คือแม้แต่ครั้งที่เขาว่าทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีก่อนโน้นนะครับ มันก็ยังไม่ถึงกับทำให้น้ำทะเลทั่วโลกเดือดได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่พอจะทำแบบนั้นได้จริง ๆ
อ๋อค่ะแต่ถึงไม่ทำให้น้ำเดือดนะคะ การชนรุนแรงมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดที่เขาเรียกว่าฤดูหนาวนิวเคลียร์หรือเปล่าคะที่แบบฝุ่นควันมันบดบังแสงอาทิตย์ไปหมด แบบนั้นแล้วหมีน้ำจะรอดเหรอคะ
อ่ ใช่ครับ ประเด็นนั้นน่าสนใจ คุณเดวิดสโลนจากออกซฟอร์ดเหมือนกัน เขาชี้ว่าหมีน้ำก็ยังมีที่หลบภัยนะครับ อย่างเช่น บริเวณปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึกๆ ที่พวกนี้น่าจะปกป้องมันจากผลกระทบที่เกิดบนพื้นผิวได้พอสมควร
อ๋อ ยังมีที่ให้หลบได้
ครับ ส่วนเรื่องซูเปอร์โนวาหรือดาวฤกษ์ระเบิดเนี่ย อันนั้นต้องเกิดใกล้มากๆจริง ๆ ครับ ใกล้ในระดับที่แบบไม่น่าเชื่อ คือต้องใกล้กว่า 0.14 ปีแสง ซึ่งดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุดอย่าง Proxima Centauri ก็ยังห่างกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาจะระเบิดเร็วๆนี้ด้วย
แล้วถ้าเป็นการระเบิดของรังสีแกมมาล่ะคะ อันนี้น่าจะรุนแรงกว่าซูเปอร์โนวาอีกใช่ไหมคะ
รุนแรงกว่าจริงครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดใกล้พอที่จะส่งผลกระทบกับโลกเนี่ย ต่ำมากๆครับ คือต้องเกิดในระยะไม่เกินสัก 40 ปีแสง ซึ่งแบบว่าเป็นไปได้น้อยมากๆในช่วงหลายพันล้านปีข้างหน้านี้ สรุปง่ายๆก็คือ ภัยจากอวกาศส่วนใหญ่ที่เรากลัวๆกันเนี่ย ไม่น่าจะกำจัดหมีน้ำให้หมดไปจากโลกได้ครับ
โอ้โห หมายความว่ายังไงคะเนี่ย คือสิ่งเดียวที่จะกำจัดหมีน้ำได้จริง ๆ ก็คือ จุดจบของโลก หรือว่าจุดจบของดวงอาทิตย์ของเราในอนาคตอันไกลโพ้นเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งไอ้ความทนทานที่มันเหลือเชื่อมากๆเนี่ยแหละครับ ที่มันเชื่อมโยงไปถึงคำถามเรื่อง สิ่งมีชีวิตนอกโลก คือถ้าสิ่งมีชีวิตบนโลกเราเนี่ยมันอยู่รอดได้ในสภาวะที่สุดขั้วขนาดนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่อื่นในจักรวาลอย่างเช่น ดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสหรือว่าเอนเซลาดัสของดาวเสาร์ อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าทนทานคล้ายๆกันซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ
เป็นการเปิดมุมมองใหม่มาก ๆ เลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วชีวิตอาจจะไม่ได้เปราะบางอย่างที่เราคิดเสมอไป แล้วก็อาจจะดำรงอยู่ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงด้วยก็ได้ในที่อื่น ๆ ในจักรวาล
ถูกต้องครับ หมีน้ำนี่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่ น่าทึ่งมากๆของชีวิตเลยครับ สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติทางดาราศาสตร์ส่วนใหญ่ได้จริง ๆ ยกเว้นก็แต่ จุดจบของดวงอาทิตย์ของเรานั่นแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ในบทความเขาก็ทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกัน เกี่ยวกับกระบวนการกำเนิดของสรรพชีวิตนะครับ ที่มันอาจจะยังดำเนินต่อไปได้ แม้ว่าจะเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ๆ ขึ้น คือลองนึกดูสิครับว่า นอกเหนือจากความทนทานแบบที่เราเห็นในหมีน้ำแล้วเนี่ย อาจจะมีกลไกการปรับตัว หรือว่าความทนทานในรูปแบบอื่นใดอีก ที่สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะบนโลกหรือที่อื่น อาจจะพัฒนาขึ้นมาได้ ซึ่ง เราอาจจะยังจินตนาการไปไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะครับตอนนี้